ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมมีฝาสูบแบรนด์ RPG จะมาแนะนำครับ ซึ่งที่จริงแล้วอะไรแบรนด์ RPG เนี่ย ก็ไม่ได้ทำมาแค่ฝาสูบนะครับ ก็จะมีอะไรรายการอื่นด้วยนะครับ แต่ในวันนี้ครับ ขอเน้นรีวิวไปที่ฝาสูบเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวมาดูฝาสูบกันครับ ว่าของ RPG เนี่ยเขามีเด่นจุดเด่นยังไง เด่นตรงไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ฝาสูบของ RPG เนี่ยครับก็เรียบเนียนนะครับ การออกแบบการหล่อมานี่ครับ เรียบเนียนไม่มีตะปุ่มตะป่ำไม่มีฟองอากาศนะครับ ตรงนี้ไม่มีช่องอากาศนะครับ ทุกอย่างเสมอระนาบเป๊ะนะครับ พอดีในกล้องอาจจะไม่เห็นเดี๋ยวจะลองซูมให้ดูอีกทีนึงนะครับ นี่ครับ แม้แต่ด้านข้างนะครับ ก็ยังขนานนะครับ จุดนี้นะครับ ดูนะครับ ไม่มีช่องว่างเลยนะครับ ขนานเป๊ะเลยนะครับ ไม่มีจุดไหนที่ลอดหรือว่าโค้งเลยนะครับ ดูกันใกล้ๆนะครับ
พอดีวันนี้ไม่ได้พก feeler มานะครับ ไม่งั้นก็คงจะได้เสียบให้ดูนะครับ
แต่ดูอีกสายตาก็จะเห็นนะครับว่ามันไม่มีช่องเลยนะครับ มันจะเรียบสนิทไปเลยครับ แนบสนิทเป๊ะครับ แม้กระทั่งด้านบนนะครับ มุมบนเนี่ยก็ยังขนานนะครับ เรียบเนียนนะครับ มุมบนเนี่ยขนานเรียบเนียนเหมือนกับด้านหน้าฝาสูบนะครับ
ฝาที่นำมาวันนี้ก็จะเป็นฝาเปล่านะครับ ซึ่งที่จริงก็จะมีอีกหลายรุ่นนะครับ แล้วก็จะเป็นฝาแบบมีชุดวาล์วมีพาโลลิ้นอุปกรณ์ครบก็มีครับ แต่อันนี้ ก็จะเป็นฝาเปล่าที่เอามาเป็นตัวอย่างให้ลูกค้าได้ชมกัน
อีกหนึ่งแบรนด์นะครับ ที่ผมมั่นใจ RPG ครับ อันนี้แนะนำเลยครับ ตัวอย่างในวันนี้ เป็นของรถกระบะนะครับ ตัวนี้เป็นของ วีโก้นะครับ ท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้าไปได้ครับ ส่วนเรื่องราคานั้น ผมไม่รู้ราคานะครับ ติดต่อผ่าน เบอร์โทรที่ใต้คลิปนี้เลยเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีเซลล์คอยให้คำแนะนำนะครับ เรื่องราคานี่ผมไม่รู้จริงๆ เราพบใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ